สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมๆกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ นี่คือหน้าตาไพ่เลอนมอง แล้วก็อิงจากไพ่ทารอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟากนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากันนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ กล่าวโดยสภาพทั่วๆไปตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านแล้วในช่วงเดือนนี้ ตัวท่านจะมีการพัดพราก พัดพรากจากสิ่งที่ท่านรัก อย่างเช่น พัดพรากจากที่อยู่อาศัย หรือพัดพรากจากคนที่ท่านรักนะคะ แต่การพัดพรากนี้มันก็จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆนะคะ พัดพรากกันช่วงหนึ่งแล้วก็ไม่ได้พัดพรากกัน แล้วก็กลับมาพัดพรากกัน มัน มัน มันเป็นลักษณะนั้น พบพรากจากเจอมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ อันนี้ในช่วงเดือนกุม เอ่อ ช่วงเดือนนี้เดือนตุลาคมนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่คือสภาพทั่วไป ทีนี้แม่หมอจะมาแยกดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ดวงชะตาท่านถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องการงาน ไม่ว่าท่านนี้จะทำงานธุรกิจองค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่ หรือทำงานรับราชการ หรือทำงานส่วนตัวนะ ด้านการงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ หากท่านวางเป้าหมายใดในเรื่องการงาน มีการคาดคะเนอะไรในเรื่องการงาน อยากจะให้งานนี้มัน ตรงเป้าหมายหรือว่าเติบโตในจุดที่ท่านอยากจะให้เป็น มันก็จะประสบความสำเร็จและได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะท่านคาดคะเนในการงานในในในรูปแบบใด ท่านก็จะสำเร็จและสมหวังนะคะ ทั้งทั้งท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกัน ท่านอยากจะบริหารธุรกิจการงานของท่านนี้ให้มันเติบโตใหญ่โตให้เป็นในรูปแบบใดท่านก็กระทำได้และสำเร็จและสมหวังนะคะ สำหรับนักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกันในช่วงเดือนนี้ หากแม้มีการสอบเทสข้อสอบท่านก็สอบผ่าน หรือนักเรียนที่เรียนจบนักศึกษาที่เรียนจบแล้ว ต้องการที่อยากจะไปสมัครงานหางานทำในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ท่านก็ไปสมัครงาน และท่านก็จะได้งานตรงกับ สาขาที่ท่านเรียน หรือได้ทำงานในตำแหน่งที่ท่านต้องการ ได้ทำงาน ในตำแหน่งที่ท่านเขียนในใบสมัคร ได้ ได้ประสบความสำเร็จในงานที่ท่านเขียนในใบสมัครและ สำเร็จในการเงินที่ท่านเขียนในใบสมัครนะคะ และ เขาก็เรียกท่านเข้าทำงาน เร็วไม่ต้องรอเนิ่นนานนะคะ เอาว่า ท่านที่เกิดราศีกุมด้านการงานการเรียนถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ท่านท่านที่เป็นรับราชการดวงการงานก็ดีหากท่านช่วงนี้ ท่านอยากได้ขั้นได้ตำแหน่งที่ที่สูงขึ้นนะท่านก็ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นก็สำเร็จนะคะ ก็สรุปแล้วงานดี ทีนี้มาดูเรื่องการเงิน สำหรับเรื่องการเงินแล้ว ในช่วงครึ่งเดือนแรก นะคะครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลานี้ ท่านยังต้อง ดิ้นรนขวัญขวายเรื่องการเงินอยู่มากมายนะคะ ถึงแม้ว่าการงานมันสร้างเงินให้กับท่านก็ดีก็จริงอยู่ แต่ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ท่านเองยังต้องยุ่งวุ่นวายดิ้นรนขวนขวายสร้างเงินอยู่ มันยังไม่ลงตัวนะคะ หรือท่านมีโครงการทำงานทำอะไรแต่งานแต่เงินมันก็ยังไม่ได้ มันยังไม่ได้ออกมาช่วงนี้ช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อย่างนี้ก็ได้ หรือบางคน มีการเงินอยู่แล้วล่ะแต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนี้อาจจะมีเกณฑ์ว่าจะได้จับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่มันมีเหตุจำเป็นจะต้องจ่ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ พอมา สู่ช่วง ครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลัง การเงินเริ่มดีขึ้นนะคะ การเงินเริ่มดีขึ้นเริ่มเข้าที่เข้าทาง รายจ่ายที่เคยจ่ายตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกมันก็ไม่มีรายการจ่ายแล้วมันก็จะมีเกณฑ์ว่าได้ เก็บอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ความดิ้นรนขวนขวายท่านก็จะเริ่มดีขึ้นก็จะไม่เหนื่อยแล้วช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะเหนื่อยมากต้องอดทนอดกั้นนะพอมาสู่ช่วงครึ่งครึ่งเดือนหลังมันก็ประสบความสำเร็จและอีกในหนึ่งงานที่ของท่านนี้มันก็ดีดังนั้นงานที่ท่านทำอยู่ในช่วงเดือนตุลานี้มันสร้างเงินให้กับท่านได้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมภ์ ความรักมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะทีนี้แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบ หนึ่ง ความรักสำหรับคนโสด สอง ความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ เรามาพูดถึงความรักของคนโสดก่อน สำหรับคนโสดแล้ว ความรักยังไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ บางคนก็โสดอยู่ โสดอยู่หากแม้นมีใครมารักมาชอบก็เหมือนว่า ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปนะคะ หรือบางคนที่โสด ก็มีคนนำเอาความรักมาสู่ตัวท่านนำเอาความรักที่ดีนำเอาความรักที่แท้จริงมาสู่ตัวท่าน เอานำความรักที่บริสุทธิ์ที่แท้จริงมาสู่ แต่ถ้าว่า เมื่อที่ท่านคิดที่จะ ลงเอยให้เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆนะ ต้องการที่จะสานสัมพันธ์ให้มันแนบแน่นให้มั่นคงจริงๆแล้ว ปรากฏว่ามันมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่า คนที่มารักมาชอบท่านนั้น เขาก็มีพันธะอยู่แล้วนะคะ มีพันธะอยู่แล้ว ดังนั้นท่านก็เลย หากคิดจะวางแผนลงเอยมั่นหมายแต่งงานกันในอนาคตมันก็ยังไม่สามารถกระทำได้นะคะ หรือหากท่านต้องการที่อยากจะรักต่อไป ผูกสัมพันธ์รักต่อไป มันก็จะอยู่ในรูปแบบว่าเป็นรักสามเศร้านะคะมันจะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนโสดนะคะ ต่อไปมาดู คนที่มีครอบครัว หรือว่าเป็น สามีภรรยากันนะคะ ด้านความรักความอบอุ่นดีในช่วงเดือนนี้เดือนตุลานี้ มี ความเข้าอกเข้าใจกัน จับเข่าคุยกันได้ลงตัว มีความมั่นคงหนักแน่นกันดี มีเกณฑ์ว่ามีการพัฒนา พัฒนาครอบครัวไปด้วยกัน มีโครงการวาดโครงการในอนาคตร่วมกันเพื่อที่จะให้ครอบครัวนั้นมั่นคง และความรักมันก็ ตั้งอยู่ในความมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่า ความรักมันจะไม่สวีทหวานแต่ว่ามันก็อยู่ในรูปแบบแห่งเป็นความรักที่ยั่งยืนและมั่นคงนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้มาดูเรื่องเคราะห์ สำหรับเรื่องเคราะห์แล้ว ท่านก็โชคดี ถือว่าท่านไม่มีเคราะห์อะไรนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเพศภัย แต่ก็จะมีจุดเสียอยู่นิดหนึ่ง คือช่วงเดือนนี้ ท่านอาจจะเป็นคนคิดมาก คิดมาก คิดจิปาถะ คิดเรื่องนั้น คิดเรื่องนี้ โดยเฉพาะ คิดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา เรื่องเก่าๆ เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา ท่านเจ็บเอามาคิด พอคิดแล้วก็มีอาการว่าเหมือนทวินหา ทวินหาอยากจะหวน กลับไปในสถานที่ท่านคิด อย่างเช่น เคยจากถิ่นนี้มาจากบ้านเก่า นี้มามาอยู่ถิ่นใหม่ ก็มีความคิดถึงอยากจะหวนกลับไปสู่บ้านเก่าอะไรอย่างนี้ หรืออยากจะไปหาเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้ หรืออยากจะหวนกลับไปรำลึกถึงเรื่องเก่าๆอะไรอย่างนี้ มันทำนองนี้ แต่ก็ไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ สุขภาพยังแข็งแรงดีนะคะ ทีนี้ เรามากล่าวโดยสรุปแล้ว ท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ ท่านมีปัญหาอะไรหรือไม่นะคะ ดีอะไร มีปัญหาอะไรไหม สรุปแล้ว ท่านก็มีปัญหาเพียงเล็กน้อย นั่นก็คือ ท่านจะมีปัญหาเรื่องความรัก ที่แม่หมอบอกว่า จะอยู่ในรูปแบบว่าเป็นรักสามเศร้านั่นแหละ คือปัญหามันว่ารักสามเศร้า ถึงแม้ว่าความผูกสัมพันธ์รักมันมันมันไม่มีปัญหา แต่ตัวปัญหาก็คือมันเป็นรักสามเศร้านั่นแหละ นะคะ และนี่คือตัวปัญหา ที่มาดูสิ่งที่ดีที่ไม่มีปัญหานั่นก็คือ หนึ่ง การงาน การงานดีที่หนึ่งเลย สอง การเงิน แต่การเงินมันจะไปดีในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็ ก็ดีอยู่สองเรื่องเงินงาน แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งนิดหนึ่งในดวงของท่าน หากเรื่องใดที่ท่านปรารถนาอันแรงกล้าปรารถนามากๆ อยากให้ได้สำเร็จ อยากให้ได้มันสมหวังดังปรารถนาจริงๆแล้ว ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ หากท่านอยากได้ มันจะยังไม่สำเร็จและไม่สมหวัง มันยังนิ่งๆนะ มันยังเดินต่อไปไม่ได้ มันยังนิ่งๆ ไม่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านคิดในใจ อยากจะให้มันเป็นไปได้ดั่งใจหวังปรารถนา ก็ได้แต่คิด แต่มันยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ แม่หมอดูเป็นภาพรวม การดูเป็นภาพรวมนี้ มันก็แม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ดังนั้นถ้าแม้นใครต้องการที่อยากจะมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอ เพื่อดูดวงชะตาของเราโดยตรงแต่เพียงผู้เดียว มันจะเกิดความแม่นยำฉมังยิ่งนัก เพราะว่าท่านนี้เมื่อมาดูกับแม่หมอ แม่หมอก็เอาวันเดือนปีเกิดมารวมกันกับไพ่ แล้วท่านก็สามารถที่จะหยิบเลือกไพ่ตามคำถามของท่านโดยท่านนี้ สามารถที่จะจูนสื่อสารกับครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เกิดเป็นอัตโนมัติ แล้วก็จะได้คำตอบที่แม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ ทีนี้หากแม้นใครไม่ต้องการอยากจะมาตรวจเช็คดวงชะตากับแม่หมอ เพราะว่าบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ และให้ ไลน์ ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะคะ หากท่านต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดูดวงชะตาของท่าน ให้โทรมาให้แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก่อน แล้วก็นัดวันเวลาที่ท่านต้องการอยากจะดู แล้วเราก็มาดูกันทางออนไลน์โดยแม่หมอจะเปิดกล้องวิดีโอแล้วท่านก็เห็นแม่หมอแม่หมอเห็นท่าน แล้วท่านก็สามารถที่จะเห็นไพ่เลือกไพ่ตามคำถามของท่านที่ถามมา แล้วท่านก็จะเกิดเป็นมีญาณสัมผัสพิเศษโดยอัตโนมัติเกิดขึ้น แล้วเลือกไพ่ใบที่เป็นจริงตามพื้นฐานดวงชะตาของท่านได้เช่นกันนะคะ โอเค แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ เราคอยพบกันอีกครั้งในเดือนหน้าคือเดือนพฤศจิกายนนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อนก่อนจากกันขออวยพรให้ท่านนี้จงมีความสุขอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล สาธุ บ๊ายบาย